เอาลองลองพูดเสียงช้าๆให้พี่ดูหน่อยให้ให้พี่เขาลองดู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับอ่ะวันนี้เจอกันช่วงตอนนี้กี่โมงเที่ยงยัง เที่ยงครึ่งมานะครับอ่ะขอโทษนะครับที่มาช้านิดนึงนะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้บอกแล้วว่าเราจะมาให้ความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับยางแต่ละรุ่นนะครับจะไล่ไปจนครบทุกรุ่นนู่นแหละนะครับรายงานตัวครับพี่แฟรงค์สวัสดีครับผมนะครับอ่ะพี่สาวสวัสดีครับอ่าฮัลโหลนะครับอ่ะนะครับสวัสดีวันนี้วันพุธป่ะอ่าวันพุธพรุ่งนี้มีส่งของด้วยนะครับต่างจังหวัดนะครับใครจะสั่งของนะครับบอกเลยว่าร้านกูรูไทยะเนี่ยส่งให้ฟรีนะครับอ่าถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับนี่วันนี้อยู่กับยางนะครับแล้วก็ยาง Hankook อ่ารุ่นนี้บอกกับว่ารถเก๋งใช้กันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเพราะว่าด้วยเนื้อยางเนี่ยพอได้จับดูแล้วนะครับมันสัมผัสได้ถึงแบบคุณสมบัติพิเศษของยางตัวนี้เลยนะครับบอกกันว่าหน้าฝนนะครับอ่าไม่ควรมองข้ามอ่า Hankook ตัว เค หนึ่งสองศูนย์ หรือ อี โว สอง อ่าหรือชื่อย่อเรียกว่าตัว V สิบสอง ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับอ่ะตัวนี้มีหลายไซส์หลายขนาดไม่ว่าจะเป็นขอบสิบห้าขอบสิบเจ็ดนะครับสามารถเลือกใช้ได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับอ่ะสวัสดีครับพี่เต๋านะครับสวัสดีครับนะครับอ่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะนะครับอ่ะถ้าไม่แชร์เนี่ยบอกเลยไม่ได้ราคาพิเศษนะอ่าใครแชร์ได้ราคาพิเศษแน่นอนนะครับสามารถสอบถามได้นะครับเรื่องราคาบอกเลยว่าเป็นกันเองมากๆนะครับถ้าเกิดราคาไม่ถูกใจพี่ต่อรองได้เลยนะครับต่อรองได้ผมจะลดให้ได้เท่าไหร่อันนี้อยู่ที่ผมละนะครับอ่ะลดได้มากได้น้อยก็คงจะไม่ว่ากันนะครับแต่เราจะขายในราคาที่สุดๆของเราที่เราจะขายได้นะครับอ่ะ ใช้อยู่ต้องมาดูอ่าแน่นอนใช้อยู่ต้องมาดูนะครับดียังไงอ่ะเดี๋ยวมาบอกอันดับแรกเลยดียังไงอันดับแรกคนจะถามหาอะไรอ่ามาถึงหน้าร้านมียางอะไรแนะนำบ้างอ่าพอผมแนะนำเป็นกุ้งสองอ่ามันมันเงียบไหมอ่ะอ่านี่คำถามแรกนะครับมันเงียบหรือเปล่านะครับถามว่ามันเงียบไหมมันก็ไม่เงียบหรอกพี่ยางทุกยี่ห้อไม่มีเงียบหรอกนะครับวิ่งมันมีเสียงหมดแต่ว่าถามว่าเงียบที่สุดในรุ่นอ่าจะเป็นรุ่นไหนซะมากกว่านะครับสำหรับรุ่นตัวนี้ Hankook V สอง หรือ อี โว สอง นะครับบอกเลยว่าความเงียบเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยอ่าแล้วก็ความนุ่มนวลนะครับความนุ่มนวลยางตัวนี้บอกเลยว่านอกจากจะนุ่มแล้วยังเหนียวยังหนึบอีกด้วยนะครับอ่าดียังไงก็มาดูเอานะครับอ่าส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อต้องลองใช้ดูนะครับถ้าไม่ลองใช้มันก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับอ่าสวัสดีครับพี่ไทยอ่าพี่ไทยสวัสดีครับผมนะครับอ่าบอกเลยว่าหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยนะครับอ่าเคยมาที่ร้านแล้วนะครับบางคนยังไม่เคยเข้ามาบางคนยังไม่เคยรู้จักด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นอยากรู้จักเราไหมครับอ่าถ้าอยากรู้จักนะครับด้านบนเลย เพจร้านนะครับ Gurutaiya อินสตาแกรม Gurutaiya อ่าทวิตเตอร์ Gurutaiya ไลน์ Gurutaiya ยูทูบลิงก์ YouTube กดติดตามด้วยนะครับลิงก์ YouTube อยู่ด้านบนหัวข้อไลฟ์สดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้อยู่นะครับเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งได้เลยนะครับอ่าเรื่องราคาพิเศษบอกเลยว่านอกจากจะอยู่หน้าเพจแล้วในไลฟ์สดก็มีราคาพิเศษเหมือนกันนะครับอ่าเข้ามาดูได้ทุกทุกเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็นนะครับหรือจะเป็นช่วงบ่ายๆก็มีนะครับอ่าเราไลฟ์สดกันทั้งวันนะครับอ่ะมาต่อคุณสมบัติตัวนี้ หนึ่งเงียบอ่าอันดับแรกลูกค้าจะถามเงียบ สองนุ่มอ่านุ่มแน่นอนนะครับพี่ถ้าไม่นุ่มไม่เอามารีวิวให้ขนาดนี้นะครับสาม ใช้งานได้นานไหมอ่าใช้งานได้นานไหมยางทุกยี่ห้อนะครับได้สองปี อ่าสองปีนะครับหรือตามที่บริษัทกำหนดอาจจะหนึ่งปีหรือสองปีห้าหมื่นกิโลสี่หมื่นกิโลตามที่บริษัทกำหนดเลยนะครับแต่รุ่นนี้อ่ะสองปีสี่หมื่นโลนะครับใช้ไปเลยอ่าหลังจากนั้นถ้าดอกยางมันเหลือพี่ใช้ต่อได้ไหมใช้ต่อได้อันนั้นแล้วแต่พี่แต่การยึดเกาะถนนจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าพี่จะเปลี่ยนยางเส้นใหม่นะครับอันนั้นอยู่ที่ความรู้สึกพี่ว่าขับไปแล้วรู้สึกแย่ขึ้นหรือดีขึ้นนะครับอ่ะก็ลองศึกษาดูหรือลองมาใช้ดูนะครับราคาไม่แพงอ่าราคาไม่แพงแต่ราคาเดี๋ยวผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับอ่ะต่อมารีดน้ำสำหรับการรีดน้ำอ่ะดูในคลิปด้านหลังผมนะครับอ่ะบอกเลยว่าด้วยลายดอกยางเนี่ยรีดน้ำดีมากๆนะครับลุยน้ำเนี่ยลุยไปเลยรีดน้ำเนี่ยร่องรีดน้ำจะมีร่องใหญ่มากอ่านี่คือร่องรีดน้ำนะครับอ่ะบอกเลยว่าร่องใหญ่มากพี่ใส่ไปเต็มที่เลยนะครับเนื้อยางนุ่มไม่แข็งนะครับไม่เหินน้ำอ่านี่เลยอันดับหนึ่งคือไม่เหินน้ำนะครับไหนอยุธยาฝนตกทุกวันอยู่นี่ก็ตกครับพี่เมื่อคืนทั้งคืนเลยนะครับอ่าแทบไม่อยากตื่นเลยอ่าอะไรบริการสุดยอดครับผมเชื่อผมใช้บริการมาแล้วอ่าขอบคุณมากครับพี่ไทยนะครับอ่า โคตรเซ็ง ตกทุกเย็น <laughs> ล้นเริ่มหมดอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะเปิด car care นะครับ <laughs> อ่านะครับก็ฝากพี่ๆแนะนำต่อด้วยนะครับผมในส่วนตัวผมเนี่ยผมขายผมก็อยู่แต่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้ออกไปพื้นที่ด้านนอกๆเหมือนลูกค้าทุกๆคนนะครับใครที่ออกไปพื้นที่ด้านนอกเนี่ยก็ฝากแนะนำต่อด้วยนะครับอ่าร้าน Gurutaiya นะครับอยู่กรุงเทพถนนศรีนครินทร์นะนะครับอยู่ระหว่างซอยสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสามอ่ะ มาคุยกันต่อ อันดับเมื่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ถึง รีดน้ำใช่ไหมการยึดเกาะถนนอ่าเพิ่มขึ้นมาคือ ยึดเกาะถนนถนนเปียก อ่าปกติยางเราจะเจอส่วนมากเนี่ยถนนแห้งจะยึดเกาะถนนดีมากๆส่วนถนนเปียกเนี่ยจะต่ำกว่าถนนแห้งอ่าการยึดเกาะจะด้อยกว่าใช่ไหมนะครับแต่ถ้ารุ่นนี้ ทั้งแห้งทั้งเปียกเท่ากันเลยพี่ อ่าถนนแห้งเกาะยังไงถนนเปียกเกาะอย่างนั้นเลยเท่ากันนะครับนักแข่งเขาทดสอบมาแล้วเรียบร้อยทำไมได้ยินเสียงไหม ได้ยินอยู่ใช่ไหมอ่ะแล้วมือปิดทำไมงงนะเนี่ยเดี๋ยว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 นึกว่าทานหมด
ไปหันหลังนี่
อ่ะหันหลัง
เปิดดู
เอ้ย
เปิดจ้า
<laughs> ไม่ได้
โอ้ยจะดูค่ะจะดูหลังหันหลัง
จะมาเปิดตูดทำไมก็ให้หยิบให้ดูก็จบแล้วเอ้าทานเต็ม
เต็มเออ
อ่า เออเอออยู่ดีไม่ให้เราเปิดตูดเฉยเลยนี่ไลฟ์สดนะเออโอ้ไม่ได้เลยน้องโบนี้เริ่มจะเริ่มจะหนักแล้วนะน้องโบนะครับเริ่มจะเข้าขั้นถึง โอ้ระระดับระดับหนึ่งแล้ว <laughs> อ่ะนะครับอยากได้แบบล้างครั้งเดียวสะอาดทั้งปีเลยนะพี่ยักษ์อ่าได้นะครับเดี๋ยวพนักงานผมเนี่ยอาจจะต้องมีค่าจ้างสัก คันละ สามพัน แล้วนะครับอ่าเพราะว่าฝนตกไม่ฝนตกไม่เปียกไม่เลอะนี่ต้องคันละ สามพัน แล้วนะครับอ่ะหยอกหยอกหยอกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการยึดเกาะถนนต่อนะครับอันนี้ทั้งเปียกทั้งแห้งเนี่ยยึดเกาะถนนเท่ากันเลยนะครับซึ่งสามารถใช้งานอย่างความรู้สึกของเราเนี่ยเราใช้ถนนแห้งมันเกาะดีมากใช่ไหมนะครับถนนเปียกเราก็ไม่ต้องกลัวอ่ามันจะเท่ากันเลยเท่ากันกับถนนแห้งเลยนะครับเพราะยางเขาออกแบบมาให้ทั้งถนนเปียกถนนแห้งได้ใช้งานกันนะครับอีกอย่าง อีกอย่างจะพูดถึงนะครับเรื่องลายดอกยางอ่าบางคนอยากจะได้อุ้ยขอบสิบห้าอยากได้ลายซิ่งนะครับจริงๆลายซิ่งขอบสิบห้าเนี่ยหายากมากอ่าโดยเฉพาะยี่ห้อดีๆนะครับดูลายดอกยาง Hankook ตัวนี้อ่าลายคล้ายๆลูกศร สวยมากอ่าไม่ต้องจะเป็นต้องลายซิ่งขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้จะเน้นเงียบด้วยนะครับถ้าเอาเงียบแล้วก็เอาสวยนะครับ ได้เปรียบเลยอันนี้บอกเลยว่าโอ้สบายมากยังไงก็ซื้อผมอยู่แล้วนะครับ Hankook เค โอ ทู นะครับอ่าหรือตัวนี้อ่านะครับ Hankook อะไรนะเขาเรียก Evo Evo สองอ่า Evo สองหรือ Evo ทู นะครับสามารถใช้งานได้ดีด้วยนะครับอ่าโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับมาส่วนมากจะลองใช้ยางกันมาเยอะนะครับสุดท้ายก็จะมาจบรุ่นนี้
บี เอฟ หรือเปล่า
เออเออ เค โอ ทู บี เอฟ อ่าอันนี้
เคหนึ่งสองศูนย์
Evo ทู อ่าบอกผิดไงเมื่อกี้บอกผิดอ่านะครับ สุดท้ายก็จะมาจบที่รุ่นนี้นะครับถ้าใครอยากรู้อยากลองนะครับก็มาลองที่ร้านเราได้นะครับไปลองที่อื่นก็ได้ไม่ว่าแต่ที่ร้านเราราคาถูกมากๆอ่าถูกมากๆร้านอยู่ไหนอยู่นี่ อ่านะครับร้านอยู่ถนนศรีนครินทร์นะครับพี่ระหว่างซอยสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสามก่อนถึงห้างซีคอนนะอ่าอยู่ถนนศรีนครินทร์อยู่เขตสวนหลวงประเวศนี่แหละนะครับอยู่แถวห้างซีคอนใครมาไม่ถูก add ไลน์เลยนะครับนี่ด้านล่าง ID line นะครับ add ไลน์เลยหรือบันทึกเบอร์โทรยาก็ได้ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด แปดนะครับไลน์เด้งขึ้นป้อง
ที่
ขอ location ยับผ่านไลน์ได้เลย
คุณยาสองหกห้าเจ็ดเจ็ดหกพันกูมีโปรนะครับ
Hankook มีโปรไหมอ่ะโคตรโปรเลยพี่บอกไว้ก่อนนะครับอ่ะเพิ่งไลฟ์สดไปเมื่อเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนะครับ Hankook อาร์ เอฟ สิบ อ่าโปรเมื่อก่อนเท่าไหร่ สองพันแปดร้อย ใช่ไหมอ่า สองพันแปดร้อย นี่คือถูกที่สุดแล้วถูกกว่าที่อื่นด้วยนะครับปีนี้เราเอา อาร์ เอฟ สิบเอ็ด มาให้พี่ อ่าเอา อาร์ เอฟ สิบเอ็ด มาให้หรือตัว เอ ที สอง ที่อื่นขายเท่าไหร่ผมไม่รู้ผมไม่เช็คนะครับอ่าที่นี่ขายเส้นละ สองพันเก้าร้อย เพิ่มจาก อาร์ เอฟ สิบ แค่ ร้อยเดียว อ่าเส้นละร้อยอ่าเอาไปเส้นละ สองพันเก้าร้อย พอปี สองพันยี่สิบ เอ ที สอง นะพี่นะครับผมเอายางมาแล้วแล้วจับมากับพื้นพื้นที่ร้านนะอ่าแล้วก็หมุนยางเลยหมุนเลยหมุนหมุนหมุนยางไม่ยางไม่ล้มอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้ายางเนี่ยมันเสมอมัน แตะพื้นพื้นหน้ายางเนี่ยได้เต็มที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นยางเนี่ยบอกเลยว่าอู่ต้องมาลองต้องมาลองเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ใช้ดีแน่นอนนะครับการันตีเงียบกว่าเดิมเกาะกว่าเดิมนะครับแล้วก็ดูดูสวยกว่าเดิมนะครับอ่ะมาลองนะครับ สองพันเก้าร้อย ต่อเส้นนะครับอ่ะเดี๋ยวราคารุ่นนี้ ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับชุดละ หกพัน อ่าหนึ่งเก้าห้าสิบห้า หนึ่งเก้าห้าสิบห้ามีจำนวนจำกัดนะครับมีระยะเวลาจำกัดนะครับใครจะเลือกใช้นะครับรุ่นไหนสามารถสอบถามจะได้อยากได้โปรโมชั่นอะไร ผ่านไลน์เลยนะครับอ่าหรือเบอร์โทรโทรสายตรงเลยศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด แปด สะดวกรับสายยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับอ่าโทรมาได้ตลอดนะครับพี่อ่าใครจะสอบถามเรื่องโปรโมชั่นหรืออยากให้แนะนำนะครับสอบถามจะได้นะครับใครไม่เคยรู้เรื่องยางไม่เคยใช้ยางไม่เคยเปลี่ยนยางอ่ะเพิ่งจะมาเปลี่ยนนอกนั้นที่เหลือแฟนเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่เปลี่ยนนะครับตัวเองเพิ่งมาเปลี่ยนรอบนี้ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหนสอบถามจะได้เดี๋ยวยะแนะนำให้ครับพี่นะครับอันไหนไม่ดียะก็ไม่แนะนำอันไหนดียะก็แนะนำนะครับอ่ะวันนี้คงจะมารีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับจะรีวิวรุ่นไหนก็รอติดตามดูนะครับว่ามันจะดียังไงอ่ามันควรใช้กับรถอะไรอ่าควรใช้งานยังไงนะครับหรือถนนเปียกถนนแห้งนะครับควรจะเลือกใช้ช่วงไหนนะครับอ่ะก็รอติดตามชมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับใครมีปัญหาอะไรหรือจะสอบถามอะไรนะครับโอ้ยใครมีปัญหาเหมือนมีเรื่องเลยนะครับใครอยากจะปรึกษาอะไรนะครับหรือจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับทักไลน์หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด แปด นะครับเบอร์ยะเอกนะครับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับขอบคุณมากทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ YouTube ด้วยนะ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ